เส้นขนมจีนยังงามอยู่เส้นเล็ก ตำเผ็ดๆคือเก่าพี่น้องมามาแซ่บๆ
กินยังไงให้มันแซ่บ สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกูทุกคน มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งอีกแล้วพี่น้องแคบหมูพี่น้องผักกาด
สลัด ผักสลัดค่ะ
รัดกาดกรอบเลยนะพี่น้อง
ใช่
มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มีมาพี่น้องลงมือ บรรยากาศคือเก่าพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลยนะ ก็กินข้าวเหนียวป่ะ อืมกุ้งเหรอ
นี่พี่น้องกุ้ง ตำซั่วใส่ขนมจีนโอ้คักขนาดพี่น้อง
อย่าเบื่อเด้อพี่น้อง กุ้งเนี่ย
มามาพี่น้องกินนำกัน อืม น้องแคบหมู
เก็บเปลือกกุ้ง ใช่ปะ
เส้นขนมจีนยังงามอยู่เส้นเล็ก
อยากได้เส้นแบบยาวๆเนาะ ยาวแบบ อืม อืม หอมไม่บอก
ตำเผ็ดๆคือเก่าพี่น้องมามาแซ่บๆ
กินยังไงให้มันแซ่บ เนี่ย ยอด
แซ่บคักขนาดพี่น้อง หัวกุ้งมันมัน
กุ้งมัน อืมมันนี่
ไว้ไกลมือมัน
อย่าเว้นนะ ไว้เต็มเลยนะ นะ อืม ทำไมแคบหมูมันไม่ได้กัน
บ่ค่อยนั่นเนาะมันเป็นบ้อง
ไม่ค่อยอืมมีกระป๋อง
มันบ่แข็งเนาะ
แบบมันคือ มันคือ แบบมันไม่ได้ติดมันนะ เนื้อ มันทอด เพิ่นไปเฮ็ดกุ้งตอนเลย <laughs> แล้วก็
กุ้งตัวใหญ่อยู่
ปรับ ปรับทะลุเสีย กุ้งไข่ มัน
เผ็ดปะ พอดี
แล้วมันวัวแบบ มะเขือเทศก่อน
เบิ่งพี่น้องพริก
อืม
ใจวายคือเก่าพี่น้องเว้ยแซ่บ
อืม
เอาพี่น้องรับกินนี่ก็หมดพี่น้องยังเหลือเครื่องเทศกับเส้นขาดหน่อยนึงพี่น้องเว้ยน้ำปลาร้าอีกคือเก่าพี่น้องนะ รับคลิปนี้ก็เฮาก็จบเป็นจำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บ
คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องอยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดี